ขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาเยาวชนคนเก่งโรงเรียนในสังกัดเทศบาล เด็กหญิงปณิตาวิจิตรธรรม น้องแป้ง และเด็กหญิงภัทรสุดาวิจิตรธรรม น้องฟ้าใส นักเรียนโรงเรียนเทศบาลสองหนองบัว สร้างชื่อเสียงและความภาคภูมิใจให้กับโรงเรียนและเทศบาลนครอุบลราชธานี ด้วยการคว้าเหรียญทองแดงในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเก้า จันเกม ประเภททีมหญิงที่จังหวัดจันทบุรี นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี นำหัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล ร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตร โครงการผู้ว่าพาเข้าวัด แต่งผ้าไทยใส่บาตร ทุกวันธรรมสวนะ ณ วัดสุปัตตนารามวรวิหาร โดยมีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธี และมีตัวแทนส่วนราชการสาธุชนชาวจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมทำบุญตักบาตรสำหรับโครงการดังกล่าวเป็นกิจกรรมตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว สร้างความรักความสามัคคีกับประชาชน และเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา สืบสานประเพณีให้คงอยู่สืบไปณหมู่บ้านริมธาร นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี ร่วมงานบุญประเพณีประจำปี บ้านริมธาร เพื่อให้เป็นสิริมงคล และสร้างความรักความสามัคคีของคนในชุมชน หมู่บ้านริมธาร ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีเปิดนิทรรศการ แสดงงานศิลปะเมืองอุบล สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด UBON ART FEST สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ สาม ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมยูโฮเทล อุบลราชธานี และบริเวณเลียบถนนอุปราช สำหรับกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อสนับสนุนส่งเสริมงานศิลปะศิลปิน วัฒนธรรมท้องถิ่น สู่การสร้างเทศกาล สร้างสรรค์ เพื่อสร้างอัตลักษณ์ท้องถิ่น และศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นร่วมสมัย ให้เป็นที่จดจำ สามารถทำให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์ และการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ต่อไป ณ บริเวณลานสุขใจสนามกีฬาทุ่งคำน้ำแซบเทศบาลเมืองวารินชำราบได้จัดกิจกรรมดนตรีสร้างสุขครั้งที่สอง เพื่อปลูกฝังให้ประชาชนมีใจรัก และตระหนักถึงคุณค่าของศิลปะการดนตรี ความผ่อนคลาย พักผ่อนหย่อนใจ และสร้างสุขภาวะทางอารมณ์ และส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนมีพื้นที่ในการแสดงความสามารถทางด้านดนตรี และส่งเสริมสินค้าชุมชนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จากชุมชนในเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบ ที่ศูนย์การเรียนรู้ยางน้อย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี สาขาวิชาคณิตศาสตร์ คณะครุศาสตร์ ได้จัดกิจกรรม คณิตศาสตร์รวมใจสายใยแห่งรัก ครั้งที่ แปด มีนักศึกษาชั้นปีที่ หนึ่งถึงสี่ รวมทั้งคณาจารย์และศิษย์เก่ากว่า สองร้อย คน เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อเสริมสมรรถนะครู สู่การพัฒนานักศึกษาอย่างรอบด้าน ที่ศูนย์การเรียนรู้ยางน้อย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นางเสาวลักษณ์ภูสมสาย ผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดี นำบุคลากรสำนักงานอธิการบดี ศูนย์การเรียนรู้ยางน้อย ดำเนินกิจกรรม ปกปักทรัพยากรธรรมชาติ ภายใต้โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อาทิการให้ความรู้ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ การสำรวจป่าศึกษาพืชพันธุ์ต่างๆ และจัดทำเส้นทางศึกษาธรรมชาติพื้นที่ป่าของโครงการ ศูนย์การเรียนรู้ยางน้อย วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีนำโดยนางสาวลดาภา แสวงทรัพย์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีมอบหมายให้นางสาวสุภัตรา วงวิสารพร หัวหน้าแผนกวิชาการบัญชีนำคณะครูนักเรียนนักศึกษา อบรมหลักสูตรวิเคราะห์งบการเงิน เพื่อดูความเสี่ยงด้านบัญชีและภาษีอากร จากสภาวิชาชีพบัญชี ในพระบรมราชูปถัมภ์ วิทยากรผู้ให้ความรู้อาจารย์ชวนาวิวัฒน์ภพชาติ ณ โรงแรมลายทอง จังหวัดอุบลราชธานี ชุดปฏิบัติการพิเศษป้องกันและปราบปรามผู้มีอิทธิพล อำเภอนาตาล นำโดยนางสาวกนกลักษณ์บุญขจร นำกำลังสมาชิกปฏิบัติการตามนโยบายจัดระเบียบสังคม และปราบปรามผู้มีอิทธิพล โดยการตรวจค้นยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายจากประชาชนสปป.ลาว ที่ข้ามมาแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้า ที่บริเวณตลาดนัดจุดผ่านแดนถาวรบ้านปากแซง หมู่ที่สาม ตำบลพะลาน อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี ขอเชิญลูกหลานชาวอุบลราชธานีร่วมขับขานตำนานเพลงเมืองอุบล ผ่านการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งประกอบหางเครื่อง ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาชิงถ้วยรางวัลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ในงานประจำปีจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับแสงแรกแห่งตะวัน สี่มหัศจรรย์ แอทอุบลราชธานี แข่งขันในวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกา ณ เวทีกลางศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี